ก็ต้องยอมรับที่น้องพูดคือจริงเลยผมพอมาอยู่พี่หาพี่หาคนใจเย็น
อืม
แล้วก็แนะนำแนวทางการดำเนิน
แล้วมาเจอพี่หงาได้ยังไงมาเจอพี่หงาได้ยังไง
คือจริงๆพี่หาก็ออกจากป่าปีสองห้าแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่พัทลุงแล้วพี่หาก็เห็นผมใส่เสื้อจิคเก็ตฟิลของไอ้กันนะ
อ๋อ
ของทหารในกันสมัยก่อนแล้วแกก็ลงมาขอซื้อเพราะแกเพิ่งออกจากป่ามา
ครับ ครับ
ขอซื้อผมผมก็บอกผมขายไม่ได้ผมยืมพี่ก็มา
<laughs>
นั่นแหละเริ่มเริ่มต้นเลยก็เลยผมก็ไม่ได้ขายให้พี่ก็แต่ว่าก็เต้นอยู่ดูจนจบอะปีสองเจ็ดนะเจอที่นั่นแล้วก็ทำให้ผมได้เริ่มเรียนรู้ก็ทีนี้ผมก็ไปสนิทกับเดือนเดือนแรมปากกายเรืองศิลปเป็นกวีเป็นเพื่อนกับแดงอินโดจีนน้องพี่หยาคาราวานนี่แหละ
อืม
พอเที่ยวอยู่ด้วยกันทีนี้ก็ไปคลุกคลีก็เลยยาวเลยไปเที่ยวกับพี่หยาบ้างทีนี้ตอนหลังก็ไปมาหาสู่กันบ้างเที่ยวกันบ้างอะไรประมาณนี้เพราะมันเป็นช่วงวัยรุ่นไง
ครับ ครับครับครับ คือจุดเริ่มต้นจากการที่ก็เป็นวัยรุ่นเกเรคนหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวไปดูคอนเสิร์ตไปอะไรอย่างนี้แล้วไปเจอพี่หงาแต่พี่หงาเนี่ยดันประทับใจพี่เอี้ยงเพราะว่ามองลงมาเห็นใส่เสื้อตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ที่พี่หงาอยากได้